มาไลฟ์ดีกว่า มา stream เกมซากุระกัน อ่ะใครเข้ามาแล้วคอมเมนต์ได้เลย วันนี้มา stream ใน YouTube นะ อ่ะ เข้ากันมาแล้วบ้างเอ่ย แล้วเดี๋ยวสั่งเสียงชัดไหมอะ เข้ามาแล้ว วันนี้มาอะไรดูนะ ใครเข้ากันมาแล้วก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยอ่ะสวัสดีหนึ่งคนที่เข้ามานะครับ สามารถคอมเมนต์ได้เลย ก็วันนี้มาดูความลับกันนะ เจอความลับมาหนึ่งอย่าง เจอความลับในเกมมาหนึ่งอย่างนะ สวัสดีสามคนที่เข้ามาด้วย แต่ทำไมมิ้นไม่ขึ้นอ่ะ อ๋อ ดีครับ สวัสดีครับ โอเค วันนี้ก็มีซีรีส์นะ วันนี้มาพร้อมกับโลโก้ด้วย โลโก้ในไร ก็เดี๋ยวมาดูความลับกันเลยดีกว่า ความลับก็จะอยู่ที่นี่นะ ความลับ ความลับก็จะอยู่ที่นี่ โรงยิม โรงยิม ถ้าโรงเรียนเราก็เรียกว่าหอประชุมบางทีนะ อ่ะ มาดูกัน ก็จะอยู่ตรงนี้ นี่นะครับทุกคน นี่ นี่ไง นี่ไงความลับ เสียงอาจจะเบาหน่อยนะ เพราะว่าเมื่อวานเชียร์กีฬาสีแบบโอ้โหเยอะมาก เสียงแหบหมดเลย เดี๋ยวท้ายๆก็จะมีเล่นเก็บ สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะ เดี๋ยว อ่าคอมเมนต์ คอมเมนต์ไม่ขึ้นแล้ว สวัสดีสองคนด้วยนะครับที่เข้ามา เสียงชัดไหมอ่ะ เสียงชัดป่ะ ไปเช็คเสียงก่อน เดี๋ยวขอเข้าไปเช็คเสียงแป๊บหนึ่ง โอเคเสียงชัด โอเคเสียงชัด สวัสดีครับ กำลังสร้างบ้านอยู่ในเกมอยู่เลย เล่นเสพไว้ก่อน แล้วมาดูโอเค ความลับคืออะไร ความลับก็คืออะไรวะ เป็นสถานที่ลับอ่ะนะ อ่ะเดี๋ยวเราไปเล่นต่อ ความลับอันนี้ได้มาจากช่องสีชมพูนะ เมื่อกี้อะที่ดูไป อ่ะ แล้วก็ตรงนี้ด้วยแต่ว่า เนี่ยใช่ไหมวะ ใช่ใช่ใช่ตรงนี้แต่ว่า มันใช่ไหมวะ อ๋อเฮ้ยนี่นี่นี่เอ้ย ได้ได้ได้ใช่ใช่ใช่ โอ้โห ตรงนี้ถ้าลงไปน่าจะตก ก็เดี๋ยววันตอนเย็นเนาะซีรีส์อ่ะซีรีส์อ่ะ เดี๋ยวสิบโมงก็ไฮไลท์กระสือนะ อันนี้มาเลยก่อนเล่นๆ ความลับก็มีสองอย่างไม่มีมาก ก็จะทำคลิปแหละ แต่มันขี้เกียจทำละ <laughs> โอเค ทำอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวพาทัวร์บ้านดีกว่า สร้างไว้หนึ่งหลัง นี่ อ่ะ รีวิวไปในตัวก่อน เดี๋ยวค่อยทำคลิป นี่นะครับทุกคนบ้านเปียโนรัก เป็นบ้านในซีรีส์เรื่องอะไรนั่นนะ เรื่องใหม่ เรื่องใหม่ เพิ่งสร้างเสร็จเมื่อวันไหนแล้วอะ เริ่มอะ นี่ บนหลังคาก็มีเปียโนให้ นี่ นั่งเล่นเปียโนบนหลังคาได้เลย เปียโนใหญ่เกิน เปียโนใหญ่เกิน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมิ้นไม่ขึ้นอ่ะ เอ๊ะทำไมมิ้นไม่ขึ้นอ่ะ เป็นอะไรเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูอ่านใน YouTube ดีกว่า เผื่อมีใครเม้นนะ อ่ะ มีคนเม้นมาแล้ว พี่ครับ มีความ มันมีความลับอีก ผม ให้พี่ไปบ้าน หลัง สีขาวใช่ไหม หลังขาว ที่เขาตกแต่ง ที่พี่เคยทำร้านเค้กแล้ว ไปแถวสระว่ายน้ำ ใช้พรมเขียว นั่งลงไปแล้วเลื่อนลง พี่ก็จะเจอห้องลับ อ๋อ โอเค อยากให้พี่ทั้ง ทำตั้งโจทย์สิ่งก่อสร้างตามสั่ง อ่ะ ดูว่าจะทำอยู่เหมือนกันนะ เดี๋ยวไม่รู้เห็นโลโก้ช่องไหม เออ เห็นเหรอ เนี่ยว่าจะทำอยู่แต่ว่ามันไม่รู้ได้ทำไหม ไม่รู้จะทำโจทย์อะไร เดี๋ยวลองไปดูก่อนแล้วกันนะ ว่าจะ ทำโจทย์อะไร ทำอะไรในเกมเดียว ป่วนเมืองดีไหม ไม่ได้ล่ะ มัน มันรุนแรงเกิน ทำไมมิ้นไม่ขึ้นวะ ในนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปอ่านในเม้นล่ะ อ่านใน YouTube ต่อ เผื่อใครเม้นบ้าง ไลฟ์ไม่นานนะ เดี๋ยวสัก ครู่ก็ปิดละ เพราะว่าจะ ทำคลิปอีกอะ อ่ะ ตรงนี้เดี๋ยวน่าจะมีละครแนววันนี้มาอีกนะ แนวโรงเรียนแนวโรงเรียน มีเป็นแนวหาโรงเรียนอะแบบนี้ เนี่ยเดี๋ยวจะ ทำแบบนี้เวทีเตรียมไว้ <laughs> เดี๋ยวปีหน้าวันสุนทรภู่เดี๋ยวปีวันสุนทรภู่ปีหน้า จะแต่งเวทีนี้ จะแต่งเป็นธีมวันสุนทรภู่อะแล้วก็ แบบเป็นเวทีแสดงพระอภัยมณี นี่มาในร่างอวตารของนางผีเสื้อสมุทรนะที่เป็นแปลงร่างเป็นสาวสวยอะ โหเต้นรำกันไม่เวียนหัวเลยเหรอ เต้นรำไม่เวียนหัวบ้างเหรอ ถ้าเป็นฉันเวียนหัวตาย ไม่ขอโทษกับคำหยาบนะ เดี๋ยว มีใครคอมเมนต์บ้าง พี่เชื่อเรื่องเขาที่เขาจะอัปเดตหรือเปล่า เชื่ออยู่นะแบบถ้าตอนนี้ก็รออยู่นะรอให้เขาอัปเดตอยู่ อยากให้เขาอัปเดตมากๆอ่ะ เกมซากุระเนี่ย คือนี่นานแล้วนะรอไปตรองไปตรองมา พี่เขาอยากให้ทำซีรีส์ประจำสัปดาห์ซีซั่นหนึ่งแบบเกี่ยวกับ ผู้หญิง ในเกมเริ่มต้นอ๋อ เดี๋ยวขอไปคิดชื่อเรื่องก่อนเนาะ ถ้าซีรีส์ประจำสัปดาห์ซีซั่นหนึ่งอะ เดี๋ยวต้องไปคิดชื่อเรื่องก่อนเดี๋ยวรอก่อนเนาะ ไม่รู้วันนี้มีตอนเดียวจบไหมไม่ทำไม่น่าจะไม่มีนะน่าจะมีวันจันทร์ โรงเรียนใครแข่งกีฬาสีแล้วบ้างเมื่อว่า ของของเราแข่งแล้วนะของ ของผมแข่งแล้วเมื่อวาน เชียร์กันโอ้โห เสียงแหบหมดเลย ร้องเพลงด่าสีฟ้ากัน บางทีอะนะ เมื่อวานวันวันชิงอ่ะได้สีสีชมพูชนะสีชมพูชนะได้ที่หนึ่งสีชมพู รองชนะเลิศก็ได้ที่หนึ่งรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งก็ได้สีเขียวด้วยบางครั้ง ใครอยู่สีอะไรกันบ้างกีฬาสี สนุกมากกีฬาสีชอบแล้วเนี่ยตอนนี้ ชอบเรียนชอบเล่น ชอบทำกิจกรรมนี้ โรงเรียนไม่แข่งเลย โรงเรียนของเราไม่แข่ง อ๋อ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ก็เมื่อวานด่าสีฟ้ากันมันมือไหม พี่คิดละครที่จะทำละคร เอ้ย พี่คิดที่จะทำละครแบบซีรีส์หรือละครคะ หนูชอบซีรีส์ค่ะ อืม จะทำแบบซีรีส์อ่ะ ซีรีส์อ่ะ จะทำซีรีส์นะ ไม่ได้ทำแบบละครละ ก็เดี๋ยวตอนนี้ก็ซีรีส์เรื่องใหม่ๆก็จดไว้แล้วนะ ในโน้ตบันทึกในโทรศัพท์ จดไว้เรียบร้อยแล้วว่า พอเรื่องนี้จบเรื่องไหนมาต่อแล้วนะ จดไว้ทั้งสองวันเลยของวันเสาร์แล้วก็ของวันอาทิตย์ ของวันอาทิตย์ก็มีธิดายักษ์ใช่ไหม ธิดายักษ์จะเอาแบบไม่กำหนดวันว่ะ มันไม่กำหนดวันนะ เพราะเป็นแนวแฟนตาซี ขอละครก่อนได้ไหม ได้เดี๋ยวจดให้ แต่ต้องรอหน่อยนะ เพราะว่าละคร ถ้าเป็นซีรีส์มันเยอะมาก ก็ของวันอาทิตย์ธิดายักษ์ขอไม่กำหนดวัน แล้วก็จะใส่ของอีกเรื่องหนึ่งมาของวันอาทิตย์อะเป็นเรื่องมนรักบ้านนอก แล้วก็เอาละครจากช่องเก่ามาทำด้วยนะ เพราะว่าแบบละครช่องเก่าไม่ได้ทำแล้วไง มันเข้าไม่ได้บัญชี ก็เลยมาเอออ่ะ มาไลฟ์พูดคุยดีกว่ากัน เดี๋ยวไปเล่นเกมต่อก็ได้ ไม่มันช็อตช็อตไม่มันเสียงชัดอยู่ไหมเนี่ยตอนนี้ สามารถขอละครตอนเดียวจบมาได้นะ เพราะอยากจะทำแล้วตอนนี้ หรือจะขอซีรีส์ยาวมาด้วยแต่อาจจะรอนานหน่อย จะอ่านใน YouTube ก่อนเผื่อมีใครคอมเมนต์มาบ้าง ว่าไม่รู้วันนี้มีละครนะแต่เดี๋ยวสิบโมงสิบโมงมี แต่เดี๋ยวก็ไลฟ์สักประมาณครึ่งชั่วโมงก็เนี่ยแหละ เดี๋ยวตีเก้าห้าสิบปิดไลน์นะ ลงไลน์แหละ เพราะว่าแต่เดี๋ยวมันมีกระสือล้างแค้น ไฮไลท์กระสือล้างแค้นนะแต่เดี๋ยวแล้วก็ ธีมตอนของ อี พี สิบเอ็ดก็จะเป็น ไอ้นู่นนะ มนรักซีรีส์มนรักซีรีส์ไฮโซค่ะ ละครค่ะ หนูก็ชอบนะคะละครยาวนะคะ หนูรอละครจากช่องเดิมอยู่นะคะ ชอบรักในโรงเรียนอ๋อ ไอช่องเก่ามันทำไม่ได้แล้วช่องเดิมอะ ช่อง Game City Channel อะ ก็เลยมันเข้าไม่ได้ไงอันนี้มันเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่ไง ช่องเก่าก็อยู่ใน มือถือเครื่องเก่า เครื่องเก่าก็พังไปแล้ว เดี๋ยวขอมิดรวมให้นะขอ ซีซีรีส์มนรักไฮโซได้ไหมวะ เดี๋ยวจะขอไปเดี๋ยวมิดรวมให้นะ ชื่อเรื่องอ่ะ อ่าเดี๋ยวจีสักเก้าโมงห้าสิบปิดลงไลฟ์ละ เพราะว่า เดี๋ยวสิบโมงมันมีอันนี้ โอเค สิบก็จะสิบโมงห้าสิบแล้วพี่อยากให้พี่เอามาทำใหม่ในช่องพี่ได้ได้เดี๋ยวทำเดี๋ยวจะเอาซีรีส์ทั้งหมดในช่องเก่ามาทำในช่องนี้เลยนะ ให้หมดเลยเดี๋ยวจะทำเอามาทำ ตอนนี้ก็เอากระสืออาฆาตจากช่องเก่ามาทำในช่องนี้ด้วยเพราะว่ามัน อืมเดี๋ยวกระสืออาฆาตจะหลังๆหน่อยนะเพราะแบบมีซีรีส์แนวปกติก่อนเพราะว่ากระสือเยอะแล้ว อันนี้ก็ ไม่เข้าเกมแล้วแต่เดี๋ยวมันก็จะปิดไลฟ์ละ โอเค ฮัน เดี๋ยว ขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะ ก็เดี๋ยวดูกระสือล้างแค้นกันเนาะ เย่ขอบคุณค่ะ โอเค ฮันเดี๋ยวขอปิดไลฟ์แล้วนะเพราะว่า เก้าโมงห้าสิบแล้วแต่เดี๋ยวสิบโมงมีไฮไลท์กระสือล้างแค้นรอดูกันได้เลย อันนี้จะเป็นอาฆาตกันแล้วนะ ล้างแค้นกันแล้วตอนนี้อันน่ะโอเคเดี๋ยวเจอการในไลฟ์หน้านะบ๊ายบาย ขอปิด stream แล้ว